เรื่องเล่า ลึกลับ ขอบคนชอบผี อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ศาลเจ้าบ้านไร่หนองใหญ่ ถนนลูกรังสายเล็กที่ทอดผ่านบ้านไร่หนองใหญ่ ในยามค่ำคืน เงียบจนได้ยินเสียงลมพัดเสียดสีกิ่งไม้ ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกถนนเส้นนี้ว่า ทางศาล เพราะมีศาลเจ้ารกร้าง ตั้งตระหง่านอยู่ริมสระน้ำเก่า ศาลไม้ทรุดโทรม สีแดงที่เคยสด บัดนี้ลอกล่อนเหมือนถูกเผาด้วยเวลา ประตูไม้ที่พังเอียง เหมือนคอยต้อนรับใครบางคนที่กล้าเข้าไปใกล้ ศาลนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวบ้านเล่ากันว่าเป็นศาลเจ้าพ่อไร่ที่คอยคุ้มครองพื้นที่ แต่เมื่อหลายสิบปีก่อนเกิดเหตุสะเทือนใจ ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านวัย สิบเจ็ด ปี ถูกพบเป็นศพจมน้ำในสระข้างศาล ทั้งที่ว่ายน้ำเก่ง และก่อนตายมีข่าวลือว่า เธอถูกพ่อบังคับให้แต่งงานกับชายที่ไม่ได้รัก หลังงานศพ มีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ยามค่ำและกลิ่นธูปที่ไม่มีใครจุดลอยตามลมมาอย่างไร้ที่มา นับแต่นั้นศาลเจ้าบ้านไร่หนองใหญ่กลายเป็นที่ต้องห้าม แม้กลางวันก็วังเวงจนไม่มีใครกล้าเฉียด ก้อง นักศึกษาปีสามสายล่าท้าผี ขับรถเข้าหมู่บ้านพร้อมเพื่อนสองคน ปาล์มและทอย พวกเขาตั้งใจถ่ายคลิปพิสูจน์ความจริง หลังจากดูรายการผีใน YouTube ที่พูดถึงศาลนี้ ปาล์ม แน่ใจนะว่าต้องไปกลางคืน ได้ยินว่าคนท้องถิ่นไม่ให้เข้า ก้อง ก็เพราะเขากลัวกันไง เราถึงต้องพิสูจน์ ทอย แค่ศาลเก่าเอง จะกลัวอะไร รถหยุดที่ปากทาง เสียงจักจั่นเงียบลงทันที เหมือนมีใครปิดสวิตช์ธรรมชาติ ไฟฉายส่องไปข้างหน้า เผยให้เห็นทางดินชื้นแฉะ และศาลไม้ที่ยืนเงียบอยู่ใต้เงาจันทร์ ลมเย็นจัดพัดวูบ ทั้งที่อากาศวันนั้นร้อนอบอ้าว เมื่อก้าวเข้าใกล้ศาล ก้องเห็นแท่นบูชาเก่าๆ มีขันน้ำ พานดอกไม้แห้ง แต่กลิ่นธูปกลับลอยแรงเหมือนเพิ่งจุด เสียงระฆังลม เบาๆ ดังขึ้น แม้ไม่มีลมพัด ปาล์มเสียงสั่น ใครเอาของมาบูชา ทั้งที่คนในหมู่บ้านไม่เข้ามา ก้องอาจจะมีคนผ่านมา หรือไม่ก็ยังไม่ทันพูดจบ ไฟฉายของก้องก็กระพริบแล้วดับสนิท ความมืดกลืนกินทุกอย่าง ทอยรีบเปิดโทรศัพท์ แต่จู่ๆหน้าจอก็ขึ้นเส้นรบกวน เป็นลายสีแดง คล้ายหยดเลือด ในเงามืด ก้องเหลือบเห็น เงาผู้หญิงผมยาวในชุดนักเรียนโบราณ ยืนอยู่ริมสระ เธอค่อยๆ เงยหน้าขึ้น แม้ระยะไกล แต่ทุกคนรู้สึกได้ว่า เธอมองตรงมา เสียงน้ำหยด แหมะ แหมะ ดังจากใต้ผืนศาลทั้งที่ไม่มีฝนตก ทอย กระซิบ ก้อง เธอไม่มีเท้า ปาล์มกรีดร้องเมื่อเงานั้นเริ่มก้าวเข้ามา ทุกย่างก้าวไม่มีเสียง แต่พื้นดินกลับสั่นเบาๆ กลิ่นคาวสนิมเลือดลอยแรงขึ้น แทนกลิ่นธูปทันใดนั้น ไฟฉายของก้องกลับติดขึ้นเอง เงาหญิงสาวหายไป เหลือเพียงสระน้ำที่นิ่งสนิท ทั้งสามวิ่งกลับมาที่รถแทบไม่ทัน เมื่อเช้าตรู่พวกเขาตัดสินใจแวะบ้านยายเหมย หญิงชราที่เล่าตำนานศาลนี้ได้ ยายเหมย เด็กคนนั้นชื่อเดือน ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านเมื่อก่อน ถูกพ่อบังคับให้แต่งกับคนมีเงิน แต่เธอรักชายเลี้ยงวัวธรรมดา คืนหนึ่ง หนีไปหากัน แต่ถูกตามจับ เดือนกระโดดสระหนี พ่อห้ามคนช่วย เพราะกลัวเสียหน้า จนเด็กนั่นจมน้ำตาย ตั้งแต่นั้นใครลบหลู่ศาลจะเห็นเงาเดือน เธอรอให้ใครสักคนพาไปจากคำสาป ยายเหมยมองพวกเขาด้วยสายตาอ้อนวอน ถ้าไปอีกจุดธูปบอกเจ้าพ่อ แล้ววางดอกบัวให้เดือน เธอจะไม่ตามมา คืนนั้นก้องกลับมาที่ศาลคนเดียว เขาวางดอกบัวและธูปสามดอก ขณะก้มกราบ เสียงน้ำหยด แหมะ แหมะ ดังขึ้นอีกครั้ง เขาเหลือบตาขึ้น ริมสระมีร่างหญิงสาวยืนอยู่ เธอไม่ยิ้ม ไม่ร้อง แต่สายตาเต็มไปด้วยความเศร้า ก้อง พึมพำ ไปเถอะ หลุดพ้นได้แล้ว เปลวธูปลุกลมพัดวูบ ก้องรู้สึกเบาในหัวใจ แต่ในเงานั้นเขาเห็นใบหน้าเดือนสะท้อน ริมฝีปากเธอขยับเบาๆ เหมือนพูดว่า ขอบใจ ตำนานศาลเจ้าบ้านไร่หนองใหญ่ มีการเล่าขานกันจริงในอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี หลายคนเชื่อว่าเป็นศาลเจ้าพ่อไร่ที่คอยปกปักรักษา แต่ก็ผสมเรื่องราวหญิงสาวจมน้ำตายอย่างลึกลับ ชาวบ้านจึงยังคงนำดอกบัว ธูปและน้ำสะอาดมาวางบูชา เพื่อให้วิญญาณสงบ แม้ทุกวันนี้ทางการไม่ได้บันทึกเหตุการณ์เป็นทางการ แต่ผู้คนในพื้นที่ยังไม่กล้าเข้าไปยามค่ำคืน คำเตือนจากชาวบ้าน อย่าลบหลู่ศาลเจ้าบ้านไร่หนองใหญ่ เพราะสิ่งที่ตาคุณเห็นอาจไม่ใช่เพียงเงาของอดีต